สวัสดีค่ะ พบกับ Ngamcheewa Channel และ สี่ เมนูสุดซ่า ดับร้อนเรียกความสดชื่น อินเทรนด์กับท็อปปิ้งใหม่จับใจบุกสีสี่สหายพร้อมบวกเพิ่มความสนุกให้ทุกเมนู ท็อปปิ้งเสริมเพิ่มรายได้ไม่ต้องต้มไม่ต้องล้างน้ำเนื้อสัมผัสแน่นเต็มคำ เคี้ยวกรุบสนุกเพลินสีสันสดใสอีกต่างหาก ดึงดูดให้น่ากิน เมนูแรกซ่าซ่า Blue Hawaii ลิ้นจี่โซดา ลี่ทำเป็น two-tone นะคะ ชั้นล่างก็ใส่โซดาลงไปก่อน สี่สิบมิลลิลิตร Blue Hawaii เต็งหนึ่ง ยี่สิบมิลลิลิตร สีฟ้ารสเปรี้ยวอมหวานอร่อยสดชื่น ชั้นบนลิ้นจี่เต็งหนึ่ง สิบมิลลิลิตร เดี๋ยวให้ดูความลิ้นจี่ เข้มข้นมากมีเนื้อลิ้นจี่ผสมเล็กๆ ใส่โซดา แปดสิบมิลลิลิตร ลงไปก่อน จากนั้นก็ตามด้วยลิ้นจี่ สิบมิลลิลิตร ค่ะ ถ้าใครอยากให้น้ำลิ้นจี่เป็นสีชมพู ก็เพิ่ม Strawberry หรือว่าน้ำแดง นิดนึงค่ะ ปลายช้อนไม่ใช้เยอะ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการรสชาติ เราอยากได้สีเฉยๆ ลิ้นจี่ชมพูชมพูเทวนรอบแก้วด้านบน แต่อันนี้จะยังไม่เต็มแก้วนะรีบเผื่อสำหรับ top โซดาเพิ่ม จะได้ซ่ามากยิ่งขึ้น เติมบุก Blue Hawaii สีสันโดนใจ สีฟ้าสไตล์ Blue Hawaii รสชาติสดชื่นแบบ feel summer สุดๆ หนึ่งช้อนบุกเนื้อล้วนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กรัม ต้นทุนประมาณ สอง บาท จะใส่กี่ช้อนก็ตามราคาขายเลยจ้า เมนู สอง ชาไทยส้มโซดา ลวกถุงกรองชาด้วยน้ำร้อนก่อนใช้งานครั้งแรกของวัน สูตรนี้ไม่เน้นชาเข้มมากนะคะ เราจะใส่ชาไทยแค่ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำร้อน หกสิบมิลลิลิตร ชักชา สี่ รอบไม่ต้องแช่ชานะจ๊ะ ชาใสไม่ใส่นมรีดจะไม่แช่ชาเลย ต้องการน้ำชา ห้าสิบมิลลิลิตร ชั้นล่างใส่โซดาเย็นซ่า แปดสิบมิลลิลิตร เต็งหนึ่งสควอชรสส้ม สามสิบมิลลิลิตร แก้วนี้ลิจะเน้นรสซ่ามากกว่ารสชานะ ค่อยๆเทชาละมุนกลมกล่อมลงไปด้านบนช้าๆ ได้รสชาเบาๆผสมกับรสส้มโซดาเย็นซ่า เติมความฟินกันด้วยบุกส้ม ได้รสชาติของส้มนุ่มๆ เบาๆ หอมกลิ่นส้มแบบจริงจังมาก เนื้อสัมผัสแน่นเคี้ยวเพลิน ช่วยให้เมนูเครื่องดื่มธรรมดาดูมีสีสันดึงดูดสายตาน่ากินมากขึ้นเมนูชาเขียว Apple มะนาวโซดา ใส่ชาเขียวครึ่งช้อน น้ำร้อนเดือดจัด หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตร ชักชาสี่รอบไม่แช่ชานะจ๊ะ บีบสกัดน้ำชาให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ผงมะนาว หนึ่งช้อนชาพอดี แต่ถ้าใส่เปรี้ยวจี๊ดจัดๆก็ตักพูนช้อนเลยจ้า เทชาเขียวใส่แก้วเสิร์ฟได้เลย แล้วก็มาเตรียมน้ำสควอชเต็งหนึ่ง สามสิบมิลลิลิตร สูตรนี้ต่างจากสูตรที่แล้ว ลี่จะเน้นรสชาให้มากกว่ารสของโซดา top โซดานิดเดียวหรือว่า หนึ่ง ออนซ์ เพิ่มความรักชูด้วยบุก Apple ได้ทั้งรสหวานอมเปรี้ยว ได้รสสัมผัส Apple เขียวเขียวสนุกหนึบหนับ รสชาโดดเด่นผสมรสเปรี้ยวซ่า อร่อยจับใจ ทำแบบปั่นกันบ้างเมนู Strawberry โยเกิร์ตปั่น เปิดขวด Strawberry สควอชเต็งหนึ่งใส่ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ตามด้วยโยเกิร์ตเต็งหนึ่ง ยี่สิบ มิลลิลิตร ใส่น้ำแข็งหนึ่งแก้วครึ่ง แก้วขนาด สิบหก ออนซ์ เท Strawberry และโยเกิร์ตที่เตรียมไว้ใส่โถปั่นได้เลย จากนั้นเราจะเติมนมพาสเจอร์ไรซ์ สี่สิบ มิลลิลิตร น้ำเชื่อม สามสิบ มิลลิลิตร และเติมน้ำสะอาด สี่สิบ มิลลิลิตร ช่วยให้ดื่มง่ายขึ้น นำไปปั่นให้ละเอียดได้รสชาติกลมกล่อมหอม Strawberry และโยเกิร์ต รสเปรี้ยวหวานละมุนกำลังดีไม่บาดคอเพิ่มความ cute ๆด้วยวิปครีมสักเล็กน้อยตกแต่งแก้ว เพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่การใส่ก็จะช่วยให้คำไหนที่ดูดไปเจอรสชาติวิปครีมก็จะได้ความหวานหวานมันๆเพิ่มขึ้น เทน้ำปั่นลงไปให้หมดแล้วก็เกลี่ยพื้นผิวด้านบนให้เนียนเรียบเสมอ เราก็จะบีบวิปครีมนิดนึงค่ะ เอาไว้ที่ฝั่งหนึ่งและใส่บุก Strawberry หอมกลิ่น Strawberry สุดๆเลยอันนี้ได้รสเปรี้ยวหวานเต็มคำเคี้ยวเพลินๆ เคี้ยวบุกพร้อมดื่ม Strawberry โยเกิร์ตปั่น อร่อยแบบสนุกสนุก บุกสีสี่สหาย ส้ม Strawberry Blue Hawaii Apple เคี้ยวเด้ง เคี้ยวเพลิน เพิ่มมูลค่าให้เครื่องดื่ม อัปเกรดเมนูธรรมดาให้น่ากินมากยิ่งขึ้น เปิดถุงปุ๊บใช้ได้ปั๊บ ไม่ต้องต้ม ไม่ต้องล้างน้ำ สำหรับช่องทางสั่งซื้อลี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะคะ หรือกดติดตามอัปเดตข้อมูลได้ที่เพจเฉาก๊วยเต็งหนึ่ง ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้เหมือนเดิมค่ะ ครั้งหน้าเจอกัน บ๊ายบาย
Sip your chai, you got nothing to hide. Yeah, your future's so bright. So just smile like there's no one watching. Early morning on a Saturday. Wake up, time to get it started. No one's gonna get in your way. No one's gonna leave you broken hearted. You don't need nobody else. Everyone knows you're doing well, so well, yeah. Not a worry in the world. You.